ยางที่มันยืนต้นตายต่อเนื่องกันหลายๆต้นเนี่ยมันเกิดจากอะไร แล้วเราจะแก้ไขปัญหาแบบนั้นได้ยังไงนะครับ จะรักษายังไงจะแก้ยังไง เป็นคำถามที่พี่น้องชาวสวนยางถามเข้ามาจากช่องทาง YouTube แล้วก็ LINE หลายๆช่องทางเลยนะครับ หลายคนถามเข้ามา ผมก็ได้ไลฟ์สดไปแล้วในวันก่อน ตั้งใจจะว่าจะเอาไลฟ์นั้นนะครับ มาตัดเป็นสาระสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่บังเอิญว่าผมเข้ามาในสวนนี้นะครับ ก็จะเจอต้นที่มันตายลักษณะแบบนี้นะครับ ยืนต้นตายมีดอกเห็ดขึ้น การที่มันตายแบบต่อเนื่องกันหลายๆต้นเนี่ยนะครับ แล้วก็ยืนต้นตายต้นแห้งตายแบบนี้นะ เดี๋ยวเลื่อนดูนะครับ ไม่ใช่ตายนึ่งนะครับ ตายจริงๆนะครับตายสุดท้ายก็หักก็โค่นนะครับ อันนี้คือสิ่งที่กำลังพูดถึง มันคือกลุ่มอาการเรื่องของโรครากนะครับ โรครากซึ่งมันมีด้วยกัน3โรคนะครับ1นะครับ โรครากเน่าโคนเน่าที่เกิดจากเชื้อไฟทอปธอร่า ซึ่งเป็นโรคเดียวกันกับที่ เชื้อที่เกิดกับโรคก้านเน่าฝักเน่า อันที่2ก็คือโรครากน้ำตาลนะครับ โรครากน้ำตาลเนี่ยก็เกิดจากเชื้อราอีกชนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็อย่างที่3ก็คือโรครากขาวนะครับ ก็เกิดจากเชื้อราอีกชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งโรครากขาวกับรากน้ำตาลเนี่ยเป็นเชื้อราที่ลักษณะใกล้เคียงกันนะครับ แล้วก็แต่ว่าจะมีความแตกต่างจำเพาะอยู่นะครับ เชื้อไฟทอปธอร่าที่ทำให้เกิดปัญหาเรื่องของโรครากเน่าโคนเน่าเนี่ย ลักษณะของมันก็คือว่า โคนต้นจะแตก มีน้ำยางทะลักออกมา เปลือกจะแตก เปลือกจะระเบิด มีน้ำยางไหลออกมา บริเวณใต้เปลือกกับตัวแกนไม้เนี่ยจะมีน้ำยางแทรกอยู่ครับ และบางครั้งจะพบว่ามันมีกลิ่นเน่าเหม็นนะครับ ซึ่งมีพี่น้องชาวสวนยางเราบางท่านทักเข้ามาบอกว่าเนี่ยฝนตก 3-4 วันกลับไปแล้วไปเจอต้นยางยืนต้นตายนะครับ แล้วก็มีกลิ่นเน่าเหม็นบริเวณหน้ายางเนี่ยน้ำเยิ้มเลย อันนี้เป็นลักษณะที่ตายจากไฟทอปธอร่านะครับ โรครากเน่าโคนเน่าอีกชนิดหนึ่งก็คือเรื่องโรครากน้ำตาลครับ ซึ่งบางตำราเนี่ยก็จัดเป็นโรครากเน่าโคนเน่าเหมือนกัน เพราะว่าลักษณะที่มันมีอาการเน่านะครับ ตั้งแต่ประมาณโคนต้นที่ดินนะครับ สูงขึ้นไปประมาณ1เมตร อาจจะพบอาการเน่าของเปลือก เน่ายุบเปื่อยยุ่ยของเปลือกได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นโรครากน้ำตาล มันจะมีเชื้อราที่เข้าทำลายตั้งแต่บริเวณรากใต้ดินนะครับ แล้วก็เกาะ ที่รากเนี่ยเป็นปมนะครับ ปูดนูนขึ้นเป็นสีเหลืองสีน้ำตาลนะครับ ถ้าเราขูดรากดูนะครับ แล้วก็บริเวณใต้ของเปลือกยางเนี่ย ถ้าเราแกะเปลือกยางออกมาในช่วงที่มันเกิดการระบาดเนี่ย เราจะพบว่าเป็นตะข่ายเป็นรูปร่างแห หรือว่าบางตำราบอกว่าเป็นรูปรวงผึ้งอยู่ใต้เปลือก ซึ่งเป็นราเส้นใยสีเหลืองสีน้ำตาลนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของมัน ซึ่งเราจะพบได้ว่าโรครากน้ำตาลเนี่ยจะเกิดดอกเห็ดขึ้นนะครับ หลังจากที่ต้นยางตายหรือก่อนต้นยางจะตายนะครับ เกิดขึ้นที่ราก เป็นดอกเห็ดแบบเห็ดไม้เห็ดแข็งขนาดเล็กนะครับ ซึ่งโรครากน้ำตาลนี่แหละครับ คือโรคที่สามารถเกิดขึ้น ยืนต้นตายต้นนึง แล้วก็ต่อเนื่องเป็น2ต้น3ต้นในต้นที่ติดกันเนี่ย ก็จะเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ ถ้าพี่น้องชาวสวนยางที่ถามเข้ามาว่า ยางมันเป็นอะไร ยืนต้นตายแล้วเกิดขึ้น2ต้น3ต้นในระยะเวลาสั้นๆเลยเนี่ย ก็คือโรครากน้ำตาลนี่แหละครับ ซึ่งเป็นโรคที่ทำให้ยางตายลักษณะแบบนี้ได้ เพราะว่าจากข้อมูลทางวิชาการเนี่ยพบว่าโรครากเน่าโคนเน่าที่เกิดจากเชื้อไฟทอปธอร่าแล้วก็รากขาวเนี่ยจะไม่เกิดลักษณะแบบนั้นครับ ซึ่งจากประสบการณ์ของผมเนี่ยก็จะเจอส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรครากขาวแบบนี้ครับ โรครากขาวแบบต้นข้างหลังผมเนี่ยนะครับ เวลาต้นนี้มันตายนะครับผ่านไป2ปี3ปีต้นข้างๆหรือว่าต้นอื่นมันถึงจะเริ่มเป็นมันจะไม่เป็นแบบปุบปับ1 2 3 4ติดกันแบบนั้นนะครับอันนี้คือลักษณะที่เป็นความจำเพาะอีกอย่างหนึ่งของโรครากน้ำตาลนะครับซึ่งโรครากขาวเนี่ยก็จะเป็นเชื้อราอีกชนิดหนึ่งครับซึ่งจะเข้าทำลายต้นยางนะครับแบบเนี้ย ก็จะเกิดการตายแบบแห้งๆไม่มีอาการเน่าจะแตกต่างจาก2โรคแรกนะครับแตกต่างจากรากเน่าโคนเน่าที่เกิดจากเชื้อไฟทอปธอร่านะครับเกิดจากแตกต่างจากโรครากน้ำตาลนะครับ ต้นแบบนี้มันก็จะเกิดอาการแห้งใบเหลืองร่วงซึ่งทั้ง3โรคเนี่ยนะครับโรคระบบรากทั้ง3โรคเนี่ยก็จะมีอาการใบเหลืองร่วงจากยอดนะครับบางทีที่เราไปกรีดเนี่ยเอ๊ะทำไมมันเหมือนกับตายนึ่งมันไม่มีน้ำยางเปลือกยางมันแข็งนะครับพอสังเกตดูที่ใบที่ยอดเนี่ยก็จะเริ่มมียอดเหลืองใบเหลืองแล้วก็ร่วงหล่นลงมาถ้าหนักๆเลยก็ร่วงทั้งต้นแล้วก็ตายนะครับโรครากขาวเนี่ยนะครับมันก็จะมีการยืนต้นตายแบบแห้งๆจะแตกต่างจาก2โรคนั้นสุดท้ายจังหวะที่เราเห็นเนี่ยใบเริ่มเหลืองใบเริ่มร่วงเนี่ยมันมักจะเป็นระยะท้ายๆของอาการแล้วทั้ง3ชนิดโรคเนี่ยนะครับทั้งโรคระบบรากทั้ง3อย่างเนี่ยมันเหมือนกับมะเร็งครับมันจะค่อยๆกัดกินระบบรากจนต้นยางเนี่ยเสื่อมโทรมแล้วก็ตายไปนะครับวันนี้ก็เจอพี่น้องชาวสวนยางเข้ามาบ่นว่าเอ๊ะทำไมลมพัดล้มต้นยางล้มเยอะเลยพอไปดูมันก็รากเน่าเลยรากเน่าเยอะเลยซึ่งมันก็คือโรคกลุ่มของรากแบบนี้ครับโดยเฉพาะรากขาวรากน้ำตาลนะครับซึ่งมันจะค่อยๆกัดกินบางทีเราเห็นว่ายางเราตายนึ่งแต่จริงๆเนี่ย รากมันเสียหายมาจากตั้งจากข้างล่างแล้วนะครับรากมันเสียหายจากโรครากขาวรากน้ำตาลทำให้สุดท้ายแล้วบริเวณนั้นนะมันไม่สามารถส่งน้ำยางเปลือกมันโทรมมันสร้างน้ำยางไม่ได้ปล่อยน้ำยางไม่ได้เราก็มองว่าเอ๊ะมันตายนึ่งแต่พอลมพัดมานะครับเราจึงเห็นว่ามันเป็นโรครากเน่าโคนเน่าอยู่ข้างล่างนั่นเองเป็นโรครากขาวรากน้ำตาลมีอาการผุกร่อนนะครับซึ่งโรครากขาวเนี่ยนะครับก็จะมีลักษณะดอกเห็ดขนาดใหญ่หลังจากที่ต้นยางตายไปแล้วหรือระหว่างที่เราตัดต้นยางไปแล้วต้นยางมันหักเห็นว่ามันตายเนี่ยเราก็ตัดโค่นใช่ไหมครับดอกเห็ดเหล่านี้ก็จะขึ้นลักษณะดอกเห็ดของรากขาวมันจะแตกต่างจากรากน้ำตาลครับรากน้ำตาลเป็นดอกเห็ดขนาดเล็กแต่รากขาวเนี่ยจะเป็นดอกเห็ดขนาดใหญ่สีส้มนะครับการรักษาโรครากเน่าโคนเน่าและรากขาวรากน้ำตาลเนี่ยนะครับการรักษาโดยทั่วไปแล้วเวลาที่เราเจอโรคนี้เนี่ยมันมักจะเป็นช่วงเวลาที่ใบเริ่มเหลืองเริ่มร่วงหรือว่ายางมันจะแสดงอาการตายแล้วหมายความว่าโอกาสที่เราจะทำการรักษาแทบจะยากมากแล้วครับแทบจะเป็นไปไม่ได้แล้วเพราะว่าเปรียบกับมะเร็งครับมันจะค่อยๆกัดกินระบบรากเราไปจนต้นยางเนี่ยมันโทรมหนักแล้วแย่แล้วแล้วก็ตายแล้วครับดังนั้นการรักษามักจะไม่ค่อยได้ผลผมทำคลิปรักษาเรื่องของรากเน่าโคนเน่าที่เกิดจากเชื้อไฟทอปธอร่าที่น้ำยางมันแตกออกที่โคนได้เนี่ยเพราะว่าเห็นน้ำยางมันซึมแตกออกที่โคนแล้วผมก็ขุดนะครับเอาตัวยาไปทาเอาตัวยาไปรดเอาไตรโคเดอร์มาไปใส่นะครับซึ่งโอกาสในการรักษาโรครากเน่าโคนเน่าจากไฟทอปธอร่าก็มีโอกาสมากกว่าโรครากขาวรากน้ำตาลเพราะว่าโรคพวกนี้เราแทบจะไม่เห็นอะไรมันเลยครับเราจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันตายนึ่งหรือเปล่าน้ำยางมันไม่ออกนะครับแต่สุดท้ายมันก็จะยืนต้นตายจากประสบการณ์ของผมนะครับเราจะพบว่า บางทีเนี่ยต้นพวกนี้ครับในระยะต้นๆของมันเนี่ยเราจะเจอว่าน้ำยางมันจะออกเยอะเป็นพิเศษเลยครับน้ำยางออกเยอะไหลนานต่อมามันจะเหมือนกับน้ำยางมันเหนียวๆเริ่มไม่มีเปอร์เซ็นต์แต่มันออกนานขึ้นไหลนานออกน้อยอันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นต่อมาก็จะเริ่มเห็นว่าใบมันเหลืองมันร่วงนะครับอันนี้คือลักษณะที่เจอโดยทั่วไปเลยนะครับต่อมามันก็จะยืนต้นตายแบบนี้ครับอันนี้คือลักษณะ ดังนั้นการรักษาเนี่ยนะครับเราจึงแทบจะรักษาโรคเหล่านี้ไม่ได้เลยสิ่งที่เราจะทำได้ก็คือว่าการป้องกันโรคที่อยู่ต้นที่อยู่ข้างๆ ต้นดีๆ ที่อยู่ข้างๆแบบนี้เราจะทำยังไงไม่ให้มัน โรคมันลุกลามจากต้นตรงเนี้ย ไปต้นรอบข้างนะครับมันจะเป็นวิธีการป้องกันจึงแนะนำว่าการที่เราใช้ไตรโคเดอร์มาเนี่ย ฉีดพ่นในสวนยางเราปีหนึ่ง3ครั้ง4ครั้งในสวนแล้วก็ต้องจัดการด้วยอย่างแปลงเนี้ยใช้ยาฆ่าหญ้าไตรโคเดอร์มาก็ด้อยประสิทธิภาพลงตายง่ายขึ้นนะครับ เราจะต้องมีการจัดสภาพแวดล้อมให้เหมาะกับไตรโคเดอร์มาแล้วก็ไม่ใช่ทำปีนี้แล้วจะเห็นผลปีนี้มันต้องทำแบบต่อเนื่อง2ปี3ปีแล้วก็หวังผลระยะยาวซึ่งมันก็เป็นไปได้ยากในทางปฏิบัติแล้วเราก็อาจจะอดทนรอไม่ไหวนะครับซึ่งคำแนะนำตามตำราเนี่ยการที่เราจะรักษาเรื่องของโรครากเน่าโคนเน่าที่เกิดจากเชื้อไฟทอปธอร่านะครับเราใช้ตัวยาที่ชื่อว่าเมทาแล็กซิลนะครับหรือฟอสอีทิลอลูมิเนียมนะครับผสมน้ำตามสัดส่วนตามคำแนะนำข้างฉลากนะครับแล้วก็มาราดรดรอบโคนต้นที่มีปัญหานะครับเพื่อป้องกันการลุกลามไปยังต้นที่ยังดีอยู่นะครับมาราดมารดนะครับรอบนะครับโดยการที่ เราจะทำการ ขุดนะครับ ขุดล้อมนะครับให้กว้าง10เซน15เซนแล้วก็ลึก10เซน15เซนนะครับแล้วก็ผสมตัวยากับน้ำนะครับแล้วก็ราดรดลงไปในร่องนั้นนะครับปีหนึ่ง 2-3 ครั้งเพื่อเป็นการกำจัดเชื้อราป้องกันที่จะไปสัมผัสกับต้นอื่นแต่ลองนึกภาพดูในความเป็นจริงในทางปฏิบัตินะครับว่า รากยางเนี่ยมันถึงกันหมดแล้วต้นยางมันห่างกันแค่3เมตรทรงพุ่มก็สานกันหมดดังนั้นเนี่ย รากที่เป็นโรคกับรากต้นที่ไม่เป็นโรคเนี่ยโดยภาพรวมแล้วยังไงเนี่ยมันก็สานไม่ถึงกันนะครับดังนั้นเนี่ยเราอาจจะรดบริเวณโดยทั่วโดยรอบของต้นที่ยังดีอยู่ด้วยก็ได้นะครับ รดโดยรอบต้นบริเวณต้นที่ดีอยู่ด้วยเพื่อเป็นการป้องกันนะครับเผลอๆเนี่ยมันก็เริ่มเป็นที่ปลายรากของต้นนี้แล้วต้นที่ดีเนี่ยก็เจอปัญหาเป็นโรคแล้วนะครับเราก็มา จัดการโดยภาพรวมทีหลังดังนั้นผมจึงแนะนำไตรโคเดอร์มาไงครับว่าการใช้ไตรโคเดอร์มาเนี่ยน่าจะเป็นทางออกเพราะว่ามันแพร่กระจายได้ไปทั่วแล้วก็เชื้อโรคอยู่ตรงไหนมันก็ไปตรงนั้นนะครับส่วนโรครากขาวกับรากน้ำตาลเนี่ยนะครับตัวยาตัวเดียวกันที่ใช้แล้วได้ผลดีที่สุดก็คือ ไซโพโคนาโซลผสมการใช้สัดส่วนตามคำแนะนำฉลากข้างขวดข้างถุงนะครับแล้วก็ใช้วิธีการเดียวกันครับขุดล้อมแล้วก็ผสมตัวยากับน้ำราดรดลงไปในหลุมครับปีหนึ่ง2ครั้ง3ครั้งเพื่อเป็นการกำจัดเชื้อเป็นการป้องกันต้นไหนที่เราเจอว่ามีปัญหาแบบนี้ครับก็จัดการขุดหลุมราดรดต้นที่ดีป้องกันครับต้นที่เป็นอยู่แล้วใบเหลืองใบร่วงแล้วจะตายแล้ว ไม่ต้องหวังรักษาแล้วครับไปจัดการกับต้นข้างๆว่าอย่าให้มันเป็นแล้วก็มันตายต่อไปด้วยกันนะครับอันนี้ก็คือทั้งหมดนะครับสรุปว่าโรคทางรากเนี่ยนะครับมันก็จะมีด้วยกัน3โรคนะครับก็คือโรครากเน่าโคนเน่าที่เกิดจากเชื้อไฟทอปธอร่านะครับโรครากน้ำตาลบางตำราบอกว่ามันคือโรครากเน่าโคนเน่าเพราะว่ามันแสดงอาการโคนเน่าได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็โรครากขาวนะครับ ซึ่งแต่ละโรคเนี่ยมีลักษณะที่แตกต่างกันยางที่มันยืนต้นตายแบบต่อเนื่องติดกันนะครับมันเกิดขึ้นจากโรครากน้ำตาลนะครับส่วนที่มันเกิดอาการ รากเน่าโคนเน่าแล้วมีกลิ่นเหม็นเน่าน้ำยางแตกออกที่โคนเนี่ยเกิดจากเชื้อไฟทอปธอร่าซึ่งเกิดได้เหมือนกันกับโรคก้านเน่าฝักเน่านะครับแล้วก็ราเส้นดำนะครับส่วนโรครากน้ำตาลนะโรครากขาวนะครับก็มักจะเป็นลักษณะตายแบบแห้งๆกว่าที่เราจะรู้ว่าต้นยางมันจะตายมันก็เป็นระยะแบบไม่มีน้ำยางแล้วแห้งแล้วตายแล้วนะครับก่อนที่จะพบอาการเหล่านั้นเรามักจะพบว่าต้นนั้นๆเนี่ยน้ำยางมักจะออกเยอะออกดีไหลนานสุดท้ายแล้วก็แสดงอาการเหมือนกับตายนึ่งนะครับน้ำยางแห้งเหนียวเป็นกาวนะครับใบเหลืองใบร่วงหล่นสุดท้ายก็ยืนต้นตายนะครับอันนี้ก็คือลักษณะคร่าวๆเอามาเล่าให้ฟังดังนั้นเราควรจะใช้วิธีการป้องกันแทนที่จะเป็นกระบวนการรักษาสำหรับโรค ระบบรากทั้ง3ชนิดนี้ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนใครชอบใจนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาดูเป็นคลิปแรกก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับใครมีคำถามเกี่ยวกับโรคเหล่านี้ใครยังไม่เข้าใจที่ชัดเจนนะครับก็คอมเมนต์มาสอบถามกันได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ